สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดนะครับวันนี้ ก็เป็นช่วงวันศุกร์นะครับวันศุกร์ต้นเดือนเมษายน ก็อีกสัปดาห์หนึ่งก็จะเป็นวันหยุดในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์นะครับเป็นวันหยุดยาวเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มราคามันในช่วงก่อนวันหยุดสงกรานต์นิดนึงนะครับตอนนี้หลายๆท่านถามมานะว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่ครับ คือลงอย่างต่อเนื่องนะครับลงไม่มีเบรกนะครับลงมาเกือบเดือนแล้วนะครับแล้วก็บางโรงแป้งลงเกือบทุกวันเดี๋ยววันนี้เรามาได้อัปเดตในส่วนของข้อมูลราคาล่าสุดกันนะครับแล้วก็ดูแนวโน้มในช่วงก่อนหยุดสงกรานต์ครับ ก็ถ้าใครติดตามตลอดก็จะย้ำว่าช่วงนี้ให้ชะลอการขุดไปก่อนนะครับรอในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นไหมนะครับมันเข้ามันออกเยอะนะครับในช่วงนี้ในช่วงเดือนเมษายนทำให้โรงแป้งหลายๆโรงราคาลงต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาเช็คราคาหน้าโรงแป้งกันนะครับแล้วก็ราคาข้อมูลจากสมาคมต่างๆนะครับ ในส่วนของแนวโน้มราคามันก่อนวันหยุดสงกรานต์นะครับ ในส่วนของส.เกษตรวันหยุดได้รับการสนับสนุนจากวิตามินเสริมล้นไร่นะครับก็ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ พืชทุกชนิดก็เหมือนกับคนนะครับก็คือเรามีการให้อาหารหลักนะครับถ้าเป็นคนก็คือ อาหารหลักครบทั้ง5หมู่นะครับถ้าเป็นพืชก็คือ3ตัวก็คือ NPK นั่นนะครับก็คือต้องให้ครบแล้วก็หลังจากนั้นฝนตกลงมาเขาก็ได้น้ำแล้วก็ถ้าเราจะให้เขาเจริญเติบโตได้ดีก็คือจะต้องมีการให้วิตามินเสริมนะครับในส่วนของล้นไร่ก็เป็นวิตามินเสริมที่เร่งการเจริญเติบโตโดยเฉพาะมันสำปะหลังที่เริ่มปลูกแล้วแตกใบออกมานะครับอายุประมาณเดือนหนึ่งก็สามารถที่จะฉีดได้นะครับ ก็ทดลองใช้มาแล้วก็เขียวขึ้นทันตาเห็นนะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจสั่งซื้อก็ โทรเบอร์นี้นะครับแล้วก็หรือจะสแกนไลน์ก็ได้นะครับร่วมสนับสนุนในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับจะได้ทำคลิปดีๆออกมานำเสนอท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของแนวโน้มราคามันนะครับก่อนวันหยุดในช่วงสงกรานต์นะครับ ซึ่งแน่นอนราคาลงต่อเนื่องมาหลายวันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูราคาล่าสุดสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ มาดูข้อมูลระดับมหาภาคก่อนนะครับคือข้อมูลระดับใหญ่ก่อนนะครับดูในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลังล่าสุด ข้อมูลในช่วงวันที่2เมษายนก็คือต้นเดือนนี้ คือราคาแป้งมันสำปะหลังยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับล่าสุดย่อตัวลงมานิดนึงย่อตัวลงมา10สตางค์นะครับข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยแต่ในขณะเดียวกันหัวมันสดนะครับ หัวมัน 25% 3 บาทถึง3บาท60นะครับย่อตัวลงมาอีกนะครับสัปดาห์นี้ถ้าเทียบกับสัปดาห์ก่อนนะครับราคาร่วงลงมาอีก เช่นเดียวกับในส่วนของมันเส้นครับ ไม่รอใครแล้วเช่นเดียวกันนะครับลงต่อเนื่องนะครับในส่วนของมันเส้น7บาท70ถึง8บาทนะครับในราคาในสัปดาห์นี้นะครับ ไปดูข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทย ข้อมูลสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ ราคาในส่วนของแป้งมันสำปะหลังในสัปดาห์นี้ยังยืนอยู่เหนือ 19 บาทเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ยังเกิดความสงสัยอยู่นะครับ ว่าแป้งมันสำปะหลังราคายังสูงอยู่แต่ทำไมหัวมันสดลงเอาลงเอานะครับ ก็น่าคิดนะครับ เป็นสิ่งที่น่าคิดและที่สำคัญก็คือหน้างานก็คือโรงแป้งแล้วก็ลานมันช่วงนี้มันเข้าเยอะนะครับถ้าท่านผู้ชม ไปขายมันหรือว่าท่านผู้ชมที่ทำลาน ตอนนี้เอาใจช่วยนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ลานค่อนข้างจะปรับตัวลำบากนะครับ ในสภาวะขาลงนะครับ เนื่องจาก โรงแป้งลงเรื่อยๆในขณะที่มันก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ บางทีปรับราคาลงตามไม่ทันนะครับ ก็ยังคงที่ในระดับสูงอยู่นะครับ ในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลังนะครับ ของสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทย มาดูสมาคมโรงงานผู้ผลิตภัณฑ์สมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ราคาแป้งมันล่าสุดนะครับ 18.70 บาทถึง ราคาส่งออก 550 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อตันนะครับ ราคายังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับ ราคายังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงอยู่ในส่วนของแป้งมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็มาดูข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ถ้าดูตรงนี้ดูมันเส้นก่อนนะครับ จะเห็นว่า มันเส้นไต่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้หลุด 8 บาทมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะไปตั้งรับกันต่อที่ ว่าจะหลุด 7 บาทไหมนะครับ ถ้าหลุด 7 บาทก็ไปตั้งรับกันที่ 6 บาทนะครับ ตอนนี้ต้องมองไปถึง 6 บาทแล้วนะครับ ในส่วนของมันเส้น ตรงนี้เป็นราคาที่หน้าโกดังส่งออกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคาต้นทางก็น่าจะถูกลงกว่านี้ประมาณ 40-50 สตางค์นะครับ ชลบุรีนะครับ บ้านบึง 7.70 บาทถึง8บาท10นะครับ ย่อตัวลงต่อนะครับ เนินหิน7บาท75นะครับ ย่อตัวลงต่อบางปะกง7บาท80ถึง7บาท95ต่อกิโลกรัมนะครับ บางไทร7บาท70ถึง7บาท90นะครับ ก็ราคาลงมาเรื่อยๆนะครับ นครหลวง7บาท70ถึง7บาท80ท่าเรือ7บาท80นะครับสระบุรีบ้านหมอ7บาท80ลพบุรี7บาท70นะครับ นี่คือในส่วนของราคามันเส้นนะครับ ก็เป็นข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ก็ถือว่ายังคงถอยลงมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของราคาส่งออกมันเส้นนะครับ ก็ยัง ลงมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ เป็นลักษณะลงกันทั้งระบบนะครับ ในส่วนของมันเส้น ไปดูในส่วนของหัวมันสดนะครับ ข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ชลบุรี3บาท15ถึง3บาท30 ราคาในโซนภาคตะวันออกยังนิ่งนะครับ ไม่ขยับเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันราคาอีสานร่วงลงมาจนจะเท่ากับในส่วนของราคาทางด้านภาคตะวันออกแล้วนะครับชลบุรี3บาท15ถึง3บาท30ต่อกิโลกรัมนะครับมัน 25% นะครับราคาคงที่ ระยอง3บาท35นะครับฉะเชิงเทรา3บาท35ถึง3บาท49นะครับ สระแก้ว3บาท20ถึง3บาท40จันทบุรี3บาท25นะครับ นครราชสีมา3บาท ถึง3บาท55ราคาร่วงลงมาแรงนะครับจาก บางพื้นที่เกือบ ขึ้นไปแตะ4บาทนะครับในช่วง2เดือนที่แล้วมัน 25% นะครับกาฬสินธุ์3บาท25ถึง3บาท35นะครับ 101 3.25 บาทนะครับราคายังคงร่วงลงมานะครับมหาสารคาม3.30 บาท ขอนแก่น3.30 บาทอุดรธานี3บาท3.50 บาทนะครับ ตรงนี้ราคาไม่ชัวร์นะครับราคาอุดรธานีอยู่ที่ประมาณ3.40 บาทนะครับตอนนี้หลายพื้นที่ราคาร่วงลงมาเยอะนะครับ ที่สกลนครตอนนี้3.30 บาทนะครับในส่วนของมัน 25% นะครับ นี่คือในส่วนของราคามัน ที่เป็นข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทย ทีนี้เราไปดูในส่วนของราคามันจากโรงแป้งบ้างนะครับดูโรงแป้งที่มีการแจ้งข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียและส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อนะครับ บริษัทอีสานพรีเมียมสตาร์ท่าคันโทกาฬสินธุ์นะครับยังคงร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับราคาล่าสุดนะครับ ร่วงลงมาแรงนะครับ 30% 3.40 บาทนะครับ 25% 3 บาทนะครับ ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับถ้าเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ 30% ยังอยู่ที่3.75 บาทนะครับตอนนี้ร่วงลงมาแรงถึง30 สตางค์นะครับสัปดาห์เดียวนะครับตรงนี้แล้วก็ราคามีแนวโน้มจะลงต่อนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่กำลังจะขุดในช่วงนี้ย้ำว่าชะลอการขุดไปก่อนนะครับ ก่อนสงกรานต์ชะลอการขุดไปก่อนนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ แก่นสลินะครับอยู่ที่อำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ 20% ขึ้นไปรับซื้อ3.30 บาทนะครับ18 18 19% 3.20 บาทราคายังสวยนะครับในส่วนตรงนี้ต้องโทรสอบถามนิดนึงนะครับในส่วนของ ท่านผู้ชมที่จะไปขายนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวลานนะครับก็ตรงนี้ก่อนจะไปขายที่โรงแป้งไหนโทรเช็คก่อนนะครับเพราะว่าบางโรงแป้งตอนนี้ไม่รับมันลานนะครับแล้วแต่มันไร่ 20% ก็ลงมาแรงเหมือนกันนะครับลงมา20 ตังค์เลยนะครับในส่วนของบริษัทแก่นสลิสตาร์นะเพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่แล้วเป็นสัปดาห์ที่ลงแรงมากนะครับสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องมาถึงสัปดาห์นี้นะครับในส่วนของราคามันสำปะหลังแล้วก็มีแนวโน้มน่าจะลงต่อได้นะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ชะลอการขุดไปก่อนนะครับ โชคยืนยงอุตสาหกรรมก็ลงมาต่อเนื่องนะครับในช่วงอัปเดตล่าสุดนะครับ เมื่อวานนี้วันที่4 เมษายนนะครับ3.85 บาทนะครับมัน 30% 25% 3.35 บาทนะครับราคาลงต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็จะขุดก็คือตอนนี้ชะลอการขุดไปก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์เช่นเดียวกันนะครับ กระโดดลงมาแรงนะครับ 3.55 บาท ปรับเป็น3.45 บาทนะครับในส่วนของมัน 30% นะครับ 25% เหลือ3.20 บาทนะครับ ราคาสัปดาห์นี้เทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนี่ต่างกันมากเลยนะครับต่างกันลิบลับเลยนะครับราคาลงมาแรงนะเพราะฉะนั้น ก็จะเห็นแนวโน้มชัดเจนนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้มีของสยาม Quality Start นะครับที่อัปเดตข้อมูลมาใหม่แล้วก็ ราคาล่าสุดอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่บำเหน็จนรงค์นะครับชัยภูมินะครับ 30% 3.60 บาทนะครับ 25% 3.10 บาทนะครับ สยาม Quality นะครับ ราคามันวันนี้แล้วก็ จอเจริญมาร์เก็ตติ้งราคายังนิ่งอยู่ที่3.40 บาทนะครับ 25% แล้วก็ 30% 3.90 บาทราคาก็ทรงตัวสูงพอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับที่อื่นนะครับในส่วนของจอเจริญมาร์เก็ตติ้งนะครับ ที่ตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับท่านผู้ชมที่เป็นชาวลานจะไปขายโทรเช็คก่อนนะครับ ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมาดูแป้งมันแสงเพชรนะครับ หนองบัวระเวชัยภูมิ 30% นะครับรับซื้ออยู่ที่3.45 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ 25% รับซื้ออยู่ที่3.20 บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็ ถือว่าราคาร่วงลงมาแรงเช่นเดียวกันในส่วนของเจ้าประจำ แป้งมันแสงเพชรนะครับราคา 2 เดือน 30% ราคาร่วงลงมาบาทหนึ่งนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมลงมาแรงนะบาทหนึ่ง 25% ก็เช่นเดียวกันนะครับแป้งมันแสงเพชรภายในระยะไม่กี่เดือนนี้ร่วงลงมาบาทหนึ่งนะครับช่วงประมาณมกราคมกุมภายัง3.40 บาทอยู่เลยนะครับมัน 45% นะครับ4.40 บาทอยู่นะครับมัน 45% นะครับ ก็ถือว่าร่วงลงมาแรงนะครับชาวดีสารเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็ราคาถอยลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้ 25% ซื้ออยู่ที่3 บาทนะครับ 30% รับซื้ออยู่ที่3.40 บาทนะครับ เป็นมันไร่โดยถ้ามันลานถูกกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เช็คข้อมูลก่อนไปขายนะครับ ก็เป็นข้อมูลแล้วก็ CK นะครับราคา3.55 บาทนะครับ 30% 3.20 บาทนะครับ 25% นะครับก็เป็นข้อมูลราคาในช่วงวันนี้นะครับสำหรับราคา มันสำปะหลังนะครับ ก็ถือว่าภาพรวมแนวโน้มยังถอยลงมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมที่จะไปขายก็เช็คข้อมูลก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้น่าจะประกาศลงอีกนะครับในหลายพื้นที่ในช่วงสงกรานต์ก่อนหยุดสงกรานต์เพราะฉะนั้นชะลอขุดไปก่อนนะครับแนะนำว่าชะลอขุดไปก่อนนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก สมาคมหลายๆสมาคมนะครับสมาคม แป้งมันสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยสมาคมโรงงานผู้ผลิตภัณฑ์ผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็โรงแป้งหลายๆโรงนะครับสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยด้วยนะครับแล้วก็โรงแป้งหลายๆโรงที่เผยแพร่ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียและส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อนะครับ ขอบคุณในส่วนของวิตามินเสริมล้วนไร่นะครับที่สนับสนุนในส่วนส.เกษตรวันหยุดแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ